สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ G30 นะฮะคันนี้เครื่องดีเซลชุดแต่ง M5 นะฮะขอท่อ EURO ARTS EXHAUST แบบ M5 นะฮะ เดี๋ยวดูงานนะครับ อันนี้นะฮะ จัดทรงมาแล้วอย่างหล่อนะครับสำนักโปคาราดก็เลือกปลายเป็น M นะครับเนี่ย เป็นคาร์บอนนะครับ ชุดท่อ EURO ARTS EXHAUST นะฮะ งานดัด CNC นะครับไหลรอยต่อ คอเต็มผืน ยัน downpipe นะฮะ downpipe เราเป็นสูตรนะครับ รองรับการจูน stage 2ที่รุนแรงได้เลย เดี๋ยวรอฟังคลิปเสียงอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
ทดสอบอัตราเร่งชุดท่อ EURO ARTS EXHAUST ใน BMW G30 Diesel นะครับ ให้ดูอัตราเร่งขับมันอยู่เดิมนะครับ แล้วเสียงออกมาโทนทุ้มสปอร์ตนะครับ น่าใช้มากๆ เหมือนเครื่องยนต์ เบนซินเลยนะฮะ ทางหม้อสูตรของเราเนี่ยเสียงเพราะมากๆนะครับ แล้วก็สูตรนี้รองรับการจูน stage 2ได้อีกนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะ สนใจเรื่องจูน ECU นะฮะให้เป็น stage 2นะครับ ทาง อาร์ท ท่อซิ่งก็จัดการให้ได้เลยนะครับ จะใส่กรองแผ่น BMC เซ็ตโช้คนะครับ ใส่ชุดแต่งใส่ diff สำหรับ BM เนี่ย ทาง อาร์ท ท่อซิ่ง EURO ARTS EXHAUST เนี่ยทำหมดนะครับผม ลองฟังเสียงข้างนอกอีกสักทีว่ามันทุ้มโหดแค่ไหน ประมาณนี้เลยนะครับ สนใจอยากได้งานท่อเสียดีๆนะครับ มาอาร์ท ท่อซิ่งครับ กับ EURO ARTS EXHAUST ท่อสูตรลับหญิงทองหล่อ ขอบคุณครับ